สินค้าของเรานะครับโดนปลดเป็นสินค้าคุณภาพต่ำแบบนี้เราจะแก้ไขยังไงได้บ้าง สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada ครับ สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับกับผมนะครับเฟรนนะครับเป็น Certified Trainer โปรแกรมของ Lazada นะครับคือผู้ฝึกสอนที่ทาง Lazada เนี่ยรับรองนะครับแล้วก็ให้ทำการเปิดสอนได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับยังเป็นผู้แต่งหนังสือเล่มนี้นะครับกลยุทธ์และวิธีขายให้รวยจริงที่ Lazada นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยกลับมาติด bestseller อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับข้ามปีแล้วยังยังมีคนหาหนังสือผมอยู่เลยนะครับนะครับเล่มเดียวอยู่นะครับบอกไว้เลยเล่มนี้เล่มเดียวเปิดร้าน Lazada ได้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกด subscribe ติดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะติดตามนะครับเป็นคนแรกๆเลยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้นะครับมีเรื่องราวดีๆนะครับจากทางบ้านนะครับ สินค้าของเรานะครับโดนปลดเป็นสินค้าคุณภาพต่ำแบบนี้เราจะแก้ไขยังไงได้บ้างเดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ สินค้าคุณภาพต่ำนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถจะรู้ล่วงหน้าได้เลยนะว่าสินค้าของเราเนี่ยตัวไหนรายการไหน เอส เค ยู ไหนนะครับจะถูกปลดเป็นสินค้าคุณภาพต่ำโดยสามารถไปเช็คที่ฟีเจอร์ที่ชื่อว่าวิเคราะห์ธุรกิจนะครับเคยใช้กันบ้างไหมนะครับหรือว่า Business Advisor ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะสามารถดูได้ว่าสินค้าของเราเนี่ยนะครับมีคนเข้าดูหรือไม่เข้าดูนะครับถ้าเราดูย้อนหลัง สามสิบ วันแล้วสินค้ากลุ่มนี้เนี่ยนะครับมีสินค้าตัวไหนนะครับที่ไม่มีคนเข้าดูเลยเข้าชมก็ไม่มียอดเข้าชมยอดคลิกก็ไม่มีพวกนี้คิดไว้เลยครับอีกไม่นานนะครับไม่ได้จะเกินภายใน สามสิบ วันจะโดนปลดนะครับเป็นสินค้าคุณภาพต่ำ อ่ะนะครับหลังจากที่สินค้าของเรานะครับโดนปลดเป็นคุณภาพต่ำแล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือนะครับหนึ่งต้องดูว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยนะครับเราเนี่ยเคยขายได้ไหมอ่านะครับถ้าของเดิมเนี่ยไม่เคยขายได้เลยอันเนี้ยนะครับผมแนะนำให้แก้ไข นะครับผมแนะนำให้แก้ไขนะครับโดยวิธีการแก้ไขนะครับอันดับแรกนะครับพยายามนะครับให้ได้เต็ม Content Score นะครับหนึ่งร้อยคะแนนนะครับซึ่ง Content Score คะแนนรายละเอียดสินค้านะครับก็คือจะอยู่ที่ด้านล่างเวลาลงสินค้าตรงนี้ควรจะได้ร้อยคะแนนเต็มนะครับหรือใกล้เคียงเนี่ยสักแปดสิบห้าเนี่ยก็ยังได้นะครับโดยส่วนใหญ่ที่จะพลาดก็คือรูปถ่ายนะครับน้อยกว่าสามรูปนะครับไม่ได้ใส่รูปในรายละเอียดสินค้านะครับไม่ได้ใส่เรื่องคุณลักษณะนะครับแล้วก็จะเป็นในเรื่องของ keyword อ่านะครับ keyword นะครับหรือว่าหมวดหมู่เนี่ยจะไม่ตรงกับสินค้านะครับอันนี้คือแก้ Content Score นะครับเรื่องที่สองนะครับสิ่งที่เราทำคือเรามั่งดูก่อนนะครับว่า สินค้ารายการนี้นะครับเราตั้งชื่อนะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้จริงๆมันก็อยู่ในเรื่องของการทำ Content Score แหละนะครับแต่ keyword ขออนุญาตแยกเพราะว่ามันเป็นส่วนสำคัญที่ให้ลูกค้ามีโอกาสเข้ามาเจอเรานะครับด้วยตัว keyword เนี่ยนะครับเพื่อนๆนะครับได้ตั้งชื่อตามที่ลูกค้าค้นหาไหมหรือแค่ตั้งชื่อตามที่เรา รู้หรือเราเรียกเฉยๆนะครับเพราะบางทีเนี่ยเราตั้งชื่อตามที่เราเรียกแต่ลูกค้าไม่ได้เรียกแบบนี้ไม่ได้ค้นหาแบบนี้เราต้องหาข้อมูลครับโดยสามารถไปดูได้ที่ช่อง Search ช่อง Search Bar ของ Lazada ในในหน้าที่เป็นผู้ซื้อนะครับก็จะมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปดูตรงนั้นได้แล้วมาตั้งชื่อนะครับผมมีคลิปแนะนำอยู่ในช่องนะครับลอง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 ค้นหาดูนะครับต่อมานะครับก็คือเรื่องของรูปภาพนะครับรูปภาพเราน่าสนใจไหมนะครับบางทีเขาลูกค้าเจอแล้วนะครับแต่ยังไม่คลิกเข้ามาดูเพราะว่ารูปภาพเราเนี่ยนะครับมันดูไม่โดดเด่นไม่แตกต่างเพราะฉะนั้นก็ลองไปแก้ดูนะครับลองไปแก้ไขรายละเอียดตรงนี้เนาะนะครับต่อมานั่นก็คือเราเนี่ยได้เอาสินค้ากลุ่มนี้เนี่ยได้เข้าร่วมแคมเปญบ้างไหมนะครับบางทีเนี่ยเราหลงลืมเนาะเราไม่ได้เข้าร่วมแคมเปญเลยเราไม่ได้เข้าร่วมแคมเปญเลยนะครับบางทีเนี่ยราคาก็ไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับราคาลดไม่ได้เพราะว่าเราไปตั้งต่ำแล้วคราวนี้เข้าร่วมแคมเปญไม่ได้ก็ก็ทำให้ไม่มียอด traffic ดันจาก Lazada นะครับต่อมานะครับสุดท้ายนะครับข้อที่ห้านะครับวิธีการก็คือถ้ายังคิดว่าสินค้าตัวนี้เรามีสต็อกเยอะอยากจะโปรโมทเนี่ยลองเอาเข้า Seller Picks นะครับเข้าที่ติดกันเลยครับ สามสี่ อาทิตย์อย่างน้อยเนี่ยมันต้องมีคนคลิกเข้ามาดูต้องมีคนเริ่มเห็นนะครับแล้วประกอบกับเราตั้งเราตั้งชื่อสินค้าใหม่นะครับเราดูรายละเอียดรูปภาพนะครับหรือว่ารายละเอียดของสินค้านะครับ Content Score เนี่ยดีแล้วนะครับถึงร้อยคะแนนเนี่ยอันนี้ก็จะมีโอกาสให้สินค้ากลับมาขายได้นะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับข้อมูลทั้งหมดที่ผมอธิบายไปเนี่ยนะครับมันก็มีปัจจัยอื่นประกอบด้วยนะครับอาจจะเป็นว่าเพราะว่าสินค้าในช่วง ที่นะครับที่เราขายเนี่ยนะครับสินค้ารายการนี้คู่แข่งเยอะคนก็ไปซื้อของคู่แข่งก่อนนะครับราคาสู้ไม่ได้นะครับหรือว่าหมดช่วงของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นกระแสแล้วมันหมดช่วงกระแสไปแล้วอะไรเงี้ยอาจจะจะไม่มีนะครับไม่มีคนดูเนาะนะครับอันนี้ก็ทำการทำการแก้ไขแบบนี้ได้นะครับหรือถ้าแก้ไขไปหลายๆครั้งแล้วยังอยู่ที่จุดเดิมคือกลับมาเป็นคุณภาพต่ำผมแนะนำให้ลบไปเลยลบและลงใหม่ครับทำ เอส เค ยู ใหม่ไปเลยให้มันมีคุณภาพตั้งแต่แรกนะครับก็ช่วยได้นะครับอ่ะนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับที่ผมจะมาแนะนำนะครับหากถูกใจหากชอบคลิปของผมนะครับผมรบกวนนะครับสามารถที่จะสนับสนุนนะครับโดยการกดลิงก์ด้านล่างนี้ครับเป็นการ donate สนับสนุนช่องเลี้ยงกาแฟผมคนละหนึ่งแก้วนะครับโดยนะครับถ้าเพื่อนๆสนับสนุนช่องนะครับผมจะนำ รายได้นะครับบางส่วนไปนะครับช่วยเหลือหมาแมวจรซึ่งผมช่วยเหลือเป็นปัจจุบันอ่าเป็นปกตินะครับเป็นปกติอยู่แล้วนะครับก็อยากให้เพื่อนๆมามาร่วมทำบุญกันนะครับหลังจากนั้นก่อนจะลาจากกันไปนะครับก็กด subscribe กระดิ่งให้ผมนิดนึงนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube ของ P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับต้องการให้ถึงหมื่น sub นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada นะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ